เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้ กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง คุณนักวาดครับช่วยเปิดรับ commission หน่อยโดยคนที่เขียน Chaleeisis ตอนที่ 13 นะครับ ตอนนี้คุณชันได้เปิด pre-order นิยายเรื่องนี้อยู่นะ ถ้าใครสนใจก็ ทักไปสอบถามได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เรื่องราวระหว่างน้องบีพลาวกับ คุณน้าจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ทำตัวไม่ถูก
ยังไงไหนเล่า
เล่าอะไร
มึงมีเรื่องที่ควรเล่าให้กูฟังเยอะแยะเลยแหละ
ก็ไม่มีอะไรนะ
อย่างน้อยก็อธิบายรอยจูบที่หลังคอหน่อยไหม
ผมยกมือขึ้นปิดหลังคอตัวเองเมื่อโดนทักแบบนั้น ในหัวพยายามคิดตามว่า มันมีช่วงจังหวะไหนที่เด็กนั่นสามารถทิ้งรอยจูบเอาไว้ที่หลังคอได้ ผมไม่ได้ห้ามเขาว่าห้ามทำ เป็นคนอนุญาตเองด้วยซ้ำแต่บอกไปชัดเจนว่า หากอยากทำก็ให้ทำใต้ร่มผ้าดีกว่า สถานะระหว่างเราตอนนี้ไม่ใช่เจ้าของกันและกัน ผมไม่ต้องการให้เขามาตีตราทิ้งสัญลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ขนาดนั้น เจอหน้าพระต้องจัดการซะหน่อยแล้วล่ะ แล้วอีกอย่างมันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ทำไมยังมีรอยอยู่ น้าบอกไม่ให้ทำรอยแล้วนะ ผมบ่นอุบอิบออกไปแล้วนั่นน่ะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้รู้ตัวเองว่าพลาดแล้ว เจล
เรื่องรอยจูบน่ะกูล้อเล่น แต่ไหนมึงว่าไม่มีอะไรไง
ก็ไม่มีอะไรจริงๆนี่ มันก็ นิดๆหน่อยๆแต่นะกับพราวยังไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อยนะ
แล้วยังไงต่อ
ก็ไม่แล้วไง นะคิดว่าหลังจากนี้พราวคงจะ จีบนะมั้ง แบบว่า จีบอย่างเป็นทางการ
ใช่เปล่า มันต้องถามเด็กให้ชัวร์นะว่าจะเอายังไง ไม่งั้นถ้าคิดไปเองคนเดียวเดี๋ยวจะเศร้าหนัก หาว่ากูไม่เตือนไม่ได้นะ
ก็คุยแล้วล่ะ
เนี่ย แล้วมึงจะบอกกูว่าไม่มีอะไรได้ไง
ก็นะนึกว่าเจลอยากรู้เฉพาะเรื่องบนเตียงนี่
เรื่องนั้นก็อยากรู้ แต่ที่กูเป็นห่วงที่สุดคือ เรื่องความสัมพันธ์ของมึงทั้งสองคน ยังไงมึงก็เป็นเพื่อนกู ส่วนพราวก็เป็นน้องที่เพิ่งรู้จักกัน ถึงจะคุยกันถูกคอ แต่กูก็ไม่อยากให้มึงต้องมาเสียใจเพราะน้องมันนะ
นะเข้าใจ ขอบคุณเจลมากๆด้วยที่เป็นห่วงกันนะ นะยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรไปไกลนะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เวลาที่น้าอยู่กับพราวมันดีมากเลย เหมือนตอนนี้พราวเป็นหนึ่งในความสบายใจของน้าเลย
ถ้าโอเคมันก็ดี ในฐานะเพื่อน กูอยากเห็นมึงมีความสุขนะนะ
ผมยิ้มหวานให้เพื่อนรักก่อนจะจัดผ้าที่เพิ่งพับเสร็จใส่กระเป๋าเดินทาง พรุ่งนี้ผมจะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วล่ะครับ สรุปแล้วก็คือไปคนเดียวเหมือนเดิม ความจริงมันเป็นสิ่งที่ตั้งใจมาตั้งแต่แรกด้วยล่ะ ส่วนพราวก็จะไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้เหมือนกัน3 วันหลังจากนี้ผมคงต้องฝากท้องไว้ที่อื่นแล้วล่ะ หากเที่ยวจนหนำใจ หาแรงบันดาลใจในการทำงานและใช้ชีวิตแล้วค่อยกลับมากินข้าวฝีมือเชฟคนโปรด ตอนแรกเป็นแค่เชฟจำเป็น ตอนนี้ได้เลื่อนขั้นเป็นเชฟคนโปรดแล้ว ความสัมพันธ์แบบเกินเลยของเราเริ่มขึ้นเมื่อหลายวันก่อน มันเป็นวันที่ผมส่งต้นฉบับไปให้สำนักพิมพ์พิจารณา ด้วยความที่งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยต้องการฉลอง มีการดื่มเหล้าเพื่อทำลายสติของตัวเองนิดหน่อย แต่ว่ารับรู้ได้ถึงทุกเรื่องราวและทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ การตัดสินใจของผมในวันนั้น จริงอยู่ว่ามีฤทธิ์ของแอลกอฮอล์มาเกี่ยวข้อง แต่ว่ามันไม่ได้ชั่ววูบ เต็มใจให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆ ผมปรามาสในใจว่าเล่นกับพราวมันเหมือนเอาตัวเองไปเล่นกับไฟ แต่ไฟอย่างพราวมันจะร้อนสักเท่าไหร่กันเชียว จากการที่ได้พิสูจน์แล้ววันนั้นไฟอย่างพราวก็ร้อนเอาเรื่อง เขาเป็นคนที่เก่งเรื่องบนเตียงในระดับที่ทำให้ผมเขินและใจเต้นแรงได้ตลอดเวลา อีกฝ่ายรู้ดีว่าต้องทำตรงไหน สัมผัสยังไงถึงจะปรนเปรอความสุขสมให้กันได้ นี่ขนาดคิดว่าเขาไม่มีรสนิยมแบบ one night stand นะ ประสบการณ์ที่มีอยู่แน่นไม่น้อยเลย ปิงปอง
เด็กมึงมาแล้วมั้ง
เจลแซวก่อนจะหยิบกุญแจรถของตัวเอง
งั้นกูกลับเลยแล้วกันนะ พรุ่งนี้ถ้าไปถึงที่พักก็อย่าลืมโทรมาบอกด้วยล่ะ
โอเค ผมเดินส่งเพื่อนรักที่หน้าประตูห้อง พอเปิดออกก็เจอร่างสูงที่คุ้นเคยยืนรออยู่ก่อนแล้ว
นะ
พราวหลุดยิ้มออกมาทันทีเมื่อได้ยินเสียงทักแบบนั้น อะไรครับพี่เจล
อย่าเกเรนะพราว ไม่งั้นเองโดนแน่
เจลเอยบอกน้องรักของตัวเองก่อนเดินไปทันที เขานี่มันจริงๆเลยนะ แต่มันดีมากเลยล่ะที่มีเพื่อนเป็นห่วงกันถึงขนาดนี้ เข้ามาสิ ว่าแล้วผมก็เดินนำเข้ามาด้านในห้องก่อนจะเก็บของใช้ใส่กระเป๋าต่อ ส่วนพราวก็ทำแค่ยืนชะเง้อคอมองอยู่ตรงกรอบประตู เหมือนไม่กล้าเข้ามายังไงอย่างนั้น ทำอะไรเหรอครับ เก็บของนะ พี่ยังจัดกระเป๋าไม่เสร็จ ว่าแต่คุณเถอะ ทำไมไม่เข้ามายืนทำอะไรตรงนั้น ก็มันห้องนอนคุณนะ คุณเคยนอนบนเตียงพี่แล้วแท้ๆยังจะคิดอะไรอีก เข้ามาช่วยพี่จัดของนี่มา ร่างสูงยอมเข้ามาในห้องแต่โดยดี เจ้าตัวขยับมานั่งข้างๆแล้วหยิบของใช้ที่ผมเตรียมเอาไว้มาใส่ลงถุง ซิปให้ หลังจากวันที่เราทำเรื่องลามกด้วยกันก็ยังคงเจอหน้ากันทุกวันนะครับ พราวยังทำหน้าที่เป็นเชฟทำกับข้าวให้กินอยู่ตลอด ที่มากขึ้นระหว่างเราก็คือการถึงเนื้อถึงตัว ผมไม่ได้ปล่อยอิสระตามใจให้เขาทำทุกอย่างที่อยากทำนะ แต่ก็ไม่ได้ห้ามไปซะหมด ผมรู้ว่าพราวติด skinship นี่ก็ไม่ได้ขัด เขาเองก็รู้ว่า limit มันอยู่ตรงไหน ตอนที่รู้จักกันแรกๆเขาไม่ทำตัวรุ่มร่ามยังไง ถึงสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ยังคงเป็นแบบเดิม หากอยากทำก็จะบอกก่อนขอก่อนเสมอ มันเป็นนิสัยน่ารักอย่างหนึ่งของเขาที่ผมชอบมากเลยล่ะ เพราะไม่ทำให้ผมอึดอัดกับความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปเลย และผมเองก็รู้สึกดีที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้ ความค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแบบที่เจ้าตัวเคยพูดเอาไว้ เราทำได้ดีจริงด้วย มองแต่หน้าผม ใบหน้าเราเหลือบมองกัน ความจริงอยากแพ็คผมใส่กระเป๋าแล้วพกไปด้วยใช่ไหมล่ะครับ คิดเองเออเอง พี่ยังไม่ได้พูดสักคำ หน้าคุณน้ำมันฟ้อง เจ้าตัวยิ้มหวานให้จนตาหยี ถ้าไปเที่ยวแล้วคิดถึงผมก็ต้องอดทนหน่อยนะครับ คนที่ทนจะไม่ใช่พี่นะสิ ใครบางคนแถวนี้อาจจะต้องอดทนมากกว่า ก็อาจจะจริงครับ ดีไม่ดีใจจะเฉาด้วย อนุญาตให้โทรหาได้ถ้าคิดถึงกัน ใจดีจัง ขอจุ๊บมือหน่อยครับ มือเรียวเลื่อนมาตรงหน้า สายตาออดอ้อนนั่น ใครจะใจแข็งใส่ได้ ผมวางมือลงบนมือเขา มักน้อยจัง ขอแค่มือเอง แค่มือก็ใจเต้นแรงแล้ว ริมฝีปากบางกดจูบลงบนหลังมือผมมาเบาก่อนยกขึ้นไปกุมไว้ที่ข้างแก้มของตัวเอง ขออ้อนหน่อยได้ไหมครับ เหนื่อยกับงานมากเลย อาการมันเป็นยังไงหึอาจารย์สั่งแก้งานมา ซึ่งมันแก้เยอะมาก เวลาก็มีไม่เท่าไหร่ มันก็เลยหนักมากครับ ผมเหนื่อย แล้วนี่ทำเรียบร้อยแล้วหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่งส่งงานก่อนจะมาหาคุณนะเนี่ยล่ะ ขอให้ไม่โดนแก้อะไรอีกนะ ปลอบเจ้าเด็กพลางยกมือขึ้นลูบหัวเบาๆ เพื่อเป็นการปลอบประโลม ดูจากสีหน้าในตอนที่พูดก็รู้แหละว่าเหนื่อยจริงๆ ในช่วงที่ผ่านมา มีวันที่ผมไปห้องของพราวด้วยครับ แต่ว่าห้องทำงานของเขาก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ต้องห้ามที่เข้าไปไม่ได้ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะรู้ว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา พราวต่างจากผมมากพอสมควรในเรื่องของการทำงาน เขาต้องใช้สมาธิสูงมาก ต้องอยู่คนเดียวเพื่อทำมันเท่านั้น ส่วนผมต่อให้มีเขานั่งเล่นเกมงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ข้างๆ ก็ยังสามารถเขียนนิยายได้อย่างปกติ ไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้น มันก็แอบเหงาไม่น้อยตอนที่เขาอยู่ในห้องทำงาน แต่ผมเองนี่แหละที่อยากไปอยู่ตรงนั้น เพราะอยากรู้จักความเป็นพราวให้มากขึ้นก็เลยขอเข้าไปในพื้นที่ของเขาบ้าง ทุกทีที่อีกฝ่ายมักมาอยู่ที่ห้องผม ตอนที่ทำอาหารก็ทำแต่ที่นี่ ความจริงผมไม่ได้ติดปัญหาอะไรหรอกถ้าทุกอย่างจะเกิดขึ้นในห้องของตัวเอง แต่พอคิดๆดูว่าวันหนึ่งอนาคตที่เราสองคนจะพัฒนาสถานะไปได้ไกลมากกว่านี้ เราก็ควรเรียนรู้เรื่องของกันและกันเอาไว้สักหน่อย ว่าแต่พรุ่งนี้คุณน้าจะไปกี่โมงครับ พี่น่าจะออกแต่เช้าเลย คุณล่ะ ออกเช้าเหมือนกันครับ แต่ว่าโชเป็นคนขับรถ เขาเอ่ยก่อนปิดกระเป๋าเดินทางให้เมื่อจัดของเสร็จแล้ว ตกลงจะไม่บอกกันจริงๆเหรอครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหน
ไม่บอก เอาไว้ถ้าไปถึงพี่ค่อยถ่ายรูปให้ดูทีเดียวนะ คุณก็เหมือนกันนะ ถ้าไปถึงก็อย่าลืมถ่ายรูปให้พี่ดูด้วยแล้ว
ได้เลยครับ
พราวรับคำทันที
เราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันแบบนี้สองคนไหมครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำตัวน่ารักกับพี่มากแค่ไหน
ผมทำตัวน่ารักกับคุณนะตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน
ใช่หรือเปล่า รู้ไหมว่าในโลกนิยายน่ะนะ เวลาที่พวกเมลูกหมาพูดจาออดอ้อนให้พวกเคะตายใจ เขาก็พูดกันแบบพราวนี่ละ
ผมเป็นเมลูกหมาเหรอครับ
ใช่ ชอบทำหูตกเวลาจ๋องแถมหางกระดิกเวลาดีใจด้วย
พูดซะเห็นภาพเลย
คนเป็นน้องทำหน้ามุ่ยใส่
แต่เอาเถอะครับ จะเป็นอะไรก็ได้ ผมเป็นได้ทุกอย่างเพื่อคุณนะ
ปากหวานใส่กันไม่พักเลย
ตามจีบทั้งทีก็ต้องทำคะแนนกันหน่อย
ผมส่ายหน้าให้กับความเจ้าเล่ห์ของพราว ร่างสูงขยับเข้าไปนั่งพิงที่ปลายเตียง ส่วนผมที่เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนตรงกลางเตียงทันที หมดไปอีกวันกับหน้าที่การเก็บของไปเที่ยว วันนี้ผมไม่ได้เขียนนิยายครับ เป็นวันพัก ความจริงก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอสำหรับการเดินทาง ผมต้องขับรถค่อนข้างไกล ไปคนเดียวก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรก ผมรู้ดีว่าต้องเตรียมตัวยังไง ถ้าเหนื่อยจากการขับรถก็แค่ต้องหาที่พักระหว่างทางบ่อยเท่านั้นเอง เหลือบมองร่างสูงที่นั่งอยู่ปลายเตียง เขาไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั่งมองกันนิ่งๆ พอเป็นแบบนั้นผมจึงตบที่ว่างบนเตียงเบาๆเพื่อเป็นการเรียกเขาให้ขึ้นมานั่งด้านบน พราวค่อยๆกระดึบขึ้นมาจริงๆ แต่ก็ไม่ได้เข้าใกล้อะไรมากนัก ความจ่องนี่มันคืออะไรกันล่ะเนี่ย มาทรงนี้เหมือนคนที่แอบไปทำอะไรผิดมาอย่างนั้นเลย ทำไมทำหน้าแบบนั้นหึเลิกคิ้วมองอย่างสงสัย ทำหน้าเหมือนคนไปทำอะไรผิดมาเลย
เปล่าสักหน่อยครับ ก็แค่ประหม่าที่ได้อยู่บนเตียงคุณน้าอีกรอบต่างหาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่สิครับ
เจ้าเด็กขานรับเสียงอ่อน
อย่างผมน่ะเหรอจะไปทำอะไรผิดมา ที่เป็นอยู่เนี่ยเพราะเขินหรอก
พี่อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมคุณถึงได้ออกอาการขนาดนี้
เพราะรู้สึกมากมั้งครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเอง
เจ้าตัวบอกพลางซุกหน้าลงกับผ้าปูที่นอน
เหมือนตอนแรกผมแอบวางแผนการเอาไว้หลายอย่าง แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปหมด ตั้งตัวไม่ทันน่ะครับก็เลยเป็นแบบนี้
ไหนเอาหน้ามาดูหน่อย
ไม่เอาอะ
พราว
ไม่เอา
พราวนับหนึ่ง
อืม
พราวนับสอง ดื้อใส่กันแบบนี้ไม่สมเป็นเขาเลย หรือว่าผมต้องใช้ไม้แข็งบ้าง
ที่รัก พอเอ่ยออกไปแบบนั้นใบหน้าคมที่ฟุบอยู่ในตอนแรกก็เงยขึ้นมามองกันทันที แก้มขาวขึ้นสีแดงละเรื่อเหมือนคนเขินจัด เป็นแบบนี้ก็น่ามองไม่หยอกเหมือนกัน นึกถึงตอนที่ผมตื้อให้เขาเรียกตัวเองว่าพี่นะ แต่อีกฝ่ายเรียกสวนกลับมาที่รักได้เลย ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้เองสินะ ถึงว่าวันนั้นพราวดูชอบอกชอบใจซะจริง เสียอาการบ้างนะเจ้าเด็ก ขี้โกง เมื่อวันนั้นพราวยังเรียกพี่ว่าที่รักได้เลย มันไม่เหมือนกัน ผมบีบจมูกคนตรงหน้าเบาๆอย่างหมั่นเขี้ยว มันเหมือนกัน คุณนะ พี่อยากรู้ว่าการที่ความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบนี้ ได้ใกล้ชิดกันแบบนี้มันไม่ดีเหรอ มันดีครับ ผมชอบ แต่ว่าบางทีมันก็เขินขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าทำไมเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำ เหตุผลคงเพราะไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาสักพักละมั้ง ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบที่คุณอยากให้เป็นก็ได้ เอ่ยพร้อมลูบเลือนผมสีดำเข้มไปพลาง ถ้าบางอย่างพี่ทำให้คุณอึดอัดแล้วก็ พี่ก็อยากให้คุณบอกเหมือนกัน ไม่รู้สิพราว คงเพราะพี่โตแล้วด้วยมั้งก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียหายอะไรนัก ผมเข้าใจครับ ตัวผมเองมีหลายอย่างที่อยากทำแต่ก็ไม่กล้าเพราะกลัวทำให้คุณน้าไม่ชอบ เพราะงั้นมีอะไรก็จะถามก่อน ต้องได้รับอนุญาตก่อนถึงจะทำ อย่างห้องของพี่หรือบนเตียงเนี่ยพี่ไม่ได้หวงคุณ ห้องผมเตียงของผม ผมก็ไม่ได้หวงคุณน้าเหมือนกัน เว้นแต่ห้องทำงานเท่านั้นที่ไม่อยากให้เข้าไป พี่เข้าใจและเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ผมขยับเข้าไปนอนหนุนอกแกร่งเอาไว้ ถ้าเราจะจริงจังในเรื่องของกันและกันจริงๆ ก็ค่อยๆ ปรับกันดีไหม ปรับที่ไม่ใช่การฝืนตัวเอง พี่ไม่อยากให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขเวลาอยู่ด้วยกัน และพี่ก็ไม่อยากให้ตัวเองไม่มีความสุขเวลาที่อยู่กับคุณ เข้าใจไหม เข้าใจครับ อ้อมแขนของพราวเลื่อนเข้ามากอดผมเอาไว้ คิดแล้วตลกตัวเองจริงๆ ทั้งๆที่ผมน่าจะเคยมีประสบการณ์อะไรพวกนี้มามากกว่าคุณนะแท้ๆ พอมาครั้งนี้กลับทำตัวเลิ่กลั่กไปไม่เป็นเลย ก็เลิ่กลั่กสมเป็นพราวไง เดี๋ยวจะโดนนะครับ คุณไม่กล้าทำอะไรพี่หรอก ขี้โกงอีกแล้ว ผมมองหน้ามุ้ยๆก็รู้สึกหมั่นเคี้ยวไม่หาย เข้าใจความคิดเล็กคิดน้อยของเขานะครับ มันไม่แปลกด้วยเพราะว่าเรื่องของเรามันก้าวกระโดดมากจริงๆ เพราะสถานะตอนนี้มันก็เหมือนกับคนที่กำลังคุยๆกันดูใจกัน ลิมิตของการกระทำยังคงมีอยู่ ถ้าในอนาคตความสัมพันธ์ของเราได้พัฒนาไปอยู่ในสถานะที่ลึกซึ้งกันมากกว่านี้ การปฏิบัติต่อตัวกันคงจะง่ายขึ้นด้วยละมั้ง ก่อนจะถึงวันนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละนิดก่อนแล้วกัน ว่าแต่วันนี้พราวจะทำอะไรให้พี่กินน่ะ อยากกินอะไรก็บอกมาได้เลยครับ ทำให้ได้ทุกอย่าง หน้ามันเขี้ยวแบบนี้ต้องหยอกสักหน่อยละ พราวผัดเผ็ด อร่อยถึงใจนะครับเมนูเนี้ย พราว ทำไมเหมือนโดนหยอกกลับล่ะ คุณนะเริ่ม ไม่คุยด้วยแล้ว เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 13 นะครับ เมื่อไหร่จะได้กันสักทีเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกเขาพูดอยู่ ขอดูใจกันก่อน เราก็เลยแบบได้กันไปสักทีไปหมั่นไส้ว่ะ ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากน้องก้าวนะ คนบ้าอะไรเสียงใจเต้นภาคเสียงใจเต้นยังเหมือนนะ โอ้โห อันนี้อวยละ อันนี้อวยละ <laughs> อวยทำไมเนี่ยฮะ ไม่เหมือนขนาดนั้นหรอก ไปดูคอมเมนต์ที่2จากน้องอิ๋วนะครับ แฟนเก่าเลิกกันไปแล้วแต่ยังคุยกันได้ดีนี่มีไม่กี่คู่เนาะคราวนี้เจ๋งอะนับถือนับถือนับถือว่าแต่ตัดใจจากแฟนเก่าได้แน่นอนแล้วใช่ป่ะ ถึงมาต่อคนพี่เนี่ย มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ เพราะเขาก็เริ่มชอบคุณน้าแล้วนี่ ก็จีบมาตั้งนานแล้วล่ะ ไปดูคอมเมนต์ที่3กันเลยจากน้องราณีนะ อ่อยกันเก่งเด็กยั่วหรือยั่วเด็กเนี้ยแบบเนี้ยเฮียบีน่ารักจังหัวใจฟูเลยอะเฮียลุ้น ก็ดูดิก็หยอดกันทั้งคู่หยอดกันไปหยอดกันมา ก็ต่างคนต่างยั่ว ไปดูคอมเมนต์ที่4กันแล้วจากน้องมินิสตอรี่นะ ฟังไปเขินไปอย่ามาเล่นกับไฟมันร้อนนะมันร้อนมากค่ะร้อนๆจะไม่ดีกลัวจะไม่ปลอดภัย just stay away from me เรียกได้ว่ามาเป็นเพลงกันเลยทีเดียวล่ะ ว่าไม่ได้นะก็สุดยอดทั้งคู่นะ ต่างคนก็ต่างแรงนะ ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับจากน้องสมหมายนะครับ อ้าวแย้วคุณพี่คนน้องห้องข้างๆ พอเล่าเข้าปากความกล้าก็บังเกิดชวนกันไปดูรอยสักในที่ลับตาคนสองต่อสองเสร็จแล้วอย่างนี้ว่าแต่พากันไปดูคืนนี้เลยไหมจ้าพราว ก็ใช่นะก็เสร็จกันไปแล้ว เสร็จในที่นี่หมายถึงแบบว่า ต่างคนต่างทำให้เสร็จประมาณนั้น <laughs> ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แหย่ <laughs> ใช้คำว่าไม่แหย่ได้ไหมเออมันไม่ได้แหย่แต่มัน คำพูดประหลาดชิบเป่งเลยว่าแหย่เนี่ยโอ้โห เอาเป็นว่าก็นั่นแหละนะตามในเรื่องเลยตอนก่อนหน้านี้นะ ยังไงก็ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ไม่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามใครอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววาตานาเบ้จะสุ่ม5คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยเด้อ
สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด